กบพี่น้องไต่กบไต่กบหน้าหนาวครับผม
ตีดินเลยไต่กบโตลงหนาว
โอ้บักเอฟใหญ่เลยพี่น้องมึงเนี่ย บักเอฟใหญ่ครับบักเอฟใหญ่ครับเอ้ยเป็นไหน พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วเบิ่งเนี้ยเบิ่งเนี้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันมาอีกแล้วครับพี่น้องมันมาอีกแล้วอึ๊บนั่ง เสียดครับ ตัวปใหญ่นะครับ2 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้วเดี๋ยว มันหยิบไปใส่เสียใครแม่งด่าครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ เด้อพี่น้องไต่กบไต่กบพี่น้องนี่นี่นี่เป็นไง เห็นว่าพี่น้องเห็นว่า พี่น้องนี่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  มันแอบอยู่มันแอบอยู่
เสียงดีขึ้นยัง
ว้าดเก็บเป็นยางเหยียบเนาะพี่น้อง ไต่กบพี่น้องไต่กบไต่กบหน้าหนาวครับผม
ตีดินเลยไต่กบโตลงหนาว
โอ้บักเอฟใหญ่เลยพี่น้องมึงเนี่ย บักเอฟใหญ่ครับบักเอฟใหญ่ครับเอ้ยเป็นไหน
โอ้ยไงนี่ ไงหลีไงหลี
โอ้แม่งเข้าปาก โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ว้า
นี่นะครับหลังจากที่เพิ่นตีดินแล้วนะครับตีดินเขาที่เพิ่นเกี่ยวแล้วนะครับเป็นต่อเฟี้ยงเพิ่นมาตีดินไว้วันนี้มาไต่กบครับยังมาแรง ตัวแรกแหกมันครับพี่น้องเอาใส่ถุงกระเที่ยวเขา
ว้า
มันโอ้มันก็ออกหมดแล้วตัวเนาะคือเงินบ่มัดปากกันด้วย นี่ซ้ำนี่จัก3-4 ตัวก็เอาละ
โอ้ บ่ได้ปน
เดี๋ยวยังเบิ่งกันต่อไปพี่น้องเบิ่งกันเงาๆครับ
ไต่กบโตลมหนาว
ลุงเหลี่ยมเราได้หลายบ่กัน
ว่าเคยทุ่งกับเที่ยวเนาะ
ปาด
นี่รุ่นนี้เหรอให้ยกให้เบิ่งนี่
ว่า
3 นิ้ว 4 นิ้วนี่ แล้วเราเขียดปนน้ำหรือว่า
ทั้งเขียดทั้งหยังแล้วก็เอาหมดเลย
เอาแล้ว
ทั้งเขียดทั้งกบน้อยกบน้อยอะไร
ไปหมดเลยก็จะ นี่แล้วแบบนี้เราจะใส่น้ำเจาะเจาะ
เสียงอยู่แล้วมึงสิติ
แย่งหาตาบ่เห็นแย่งมาน้ำมันสิเลยนี่
มันบ่ขึ้นมันเมียบ
มันถือตีลงไปเนาะมันก็ กบเลยตัวบัดนี้
พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วเบิ่งเนี้ยเบิ่งเนี้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันมาอีกแล้วครับพี่น้องมันมาอีกแล้วอึ๊บนั่ง เสียดครับ ตัวปใหญ่นะครับ2 นิ้ว2 นิ้ว3 นิ้ว พอดี ดูว่าแข็ง กบน้อยกบน้อยกบน้อยพี่น้อง ขี้เดียนก็ออก แถวบ้านเนี่ยนี่เขาเจ้าไต้ขี้เดียนขายด้วยครับแต่ โลละ10 บาทนะครับ เขาเจ้ามารับซื้อ ขี้เดียน กลางค่ำกลางคืนนี่ย่างออกมาทงนี่ว้ายไฟเต็มทงพี่น้องเอ้ย ขี้เดียนครับ ขี้เดียนออกหลาย พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้ววันนี้ แมงดาครับพี่น้องแมงดานี่เห็นไหมครับนี่ แมงดานะครับแมงดา เดี๋ยว มันหยิบไปใส่เสียใครแมงดาครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับ มาย่ำเว้นก็จีได้หลายวะ
เอาซุเนี่ยครับ
ได้หอดแมงดาครับผม เอา หาอยู่หากินกันขึ้นนะครับ โอ้ยห้อยรถ นั่นเพิ่นตีดินลง ก็ย่ำหมดแล้วนี่แถวนี้ เอาไฟแมงอันนั้นมาไต่
นี่เดี๋ยวมันจะอยู่องค์สี่เลยมันจะเสียงสิ
เมียไม่ขี้ต้มนี่ป่ะ
เห็นมอโตหันย่างตาหอดบ่เห็นฉันบ่เห็นเขียดนี่บ่เห็นมันเลยมันอยู่ห่างกัน หาเขียดนี่สิ ไฟมันก็มาใส่กันเลยที
ฮะ
นี่
โอ้ยเขียด อีโม อีโมน้อยใส่เบ็ด